สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ มื้อนี้วันศุกร์วันที่ 8 ครับพี่น้อง นี่ครับ แป๊บเดียวก็เข้าอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้องนะครับ วันศุกร์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ เพิ่นว่าเอาเสาเข็มพี่น้องนะครับ เอาเสาเข็มขึ้นรถแบบใดนะครับ เพื่อที่จะปรับหน้าดินข้างหลังบ้านให้บ่าวโทนนะครับ ว่าก็สิ ที่แรกบ่าวโทนเพิ่นสิเอาเสาเข็มไว้นี่ครับ ไว้เรียงใต้ฮ่มม่วงนี่ครับ แต่ตอนนี้เพิ่นก็เปลี่ยนใหม่ เพิ่นสิเอาก่ออิฐเอาครับ หม่องกกม่วง เพิ่นก็เลยให้เอาเสาเข็มออกพี่น้องนะครับ เสาเข็ม 30 ต้น ที่ช่างเพิ่นตัดออกจากบ้านอีหล่าเนี่ยครับพี่น้อง แม่น้อยก็พักผ่อนอยู่ข้างในครับ บรรยากาศบ้านอีหล่าสิประมาณนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้ถือว่าอากาศดีเลยครับมื้อนี้ มื้อนี้อากาศบ่ร้อนแฮง ซุมื้อนี้แดดเปรี้ยงๆ แล้วส่ำนี้พี่น้อง นี่ครับ หน้าบ้าน เมื่อวานนี่ครับ เมื่อวานไปแถววิไลพลาครับพี่น้อง แถวศรีสะเกษพุ้นละ ไปเห็นช่างงานบิวอินพี่น้อง เพิ่นมากินข้าวนี่ครับ มื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้เข้ามาทำงานครับ เพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดอยู่หลังวิไลพละนี่ครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นรับงานไว้หลายคือกันนะครับ รอติดตามครับว่าบ้านอีหล่าสิเสร็จตอนใดครับ ภายในพี่น้อง นี่ครับ รอติดตาม ฝากเป็นกำลังใจครับให้ทีมงานทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง ที่สร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อพักครับ เป็นบ่อพัก นี่มาเบิ่งทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านเฮาครับพี่น้อง มาขนเสาเข็ม เพื่อสิเอาไปนี่ครับ เก็บ หรือว่าไปถิ่มไว้พี่น้องนี่ครับ เสาก็สิใหญ่จักหน่อยพี่น้องครับ นี่ทีมงาน
แม่น
มันสิยากเด้
บ่ยากดอก
เอาไว้นี่เนาะ ไว้ท้ายเนาะ
เออ
เดี๋ยวจะเฮาใหม่มา
นี่ครับ เพราะว่าก็สิรถบ่ได้ติดเครนพี่น้อง ก็สิยากแหน่จักหน่อยนะครับ ทีมงานก็สิใช้แฮงคนแหน่นะครับ ครับ เอาขึ้นได้หลายเสาแล้วพี่น้อง เกือบพอ 10 เสาแล้ว นี่ครับ เสาเข็มอย่างหนักเลยพี่น้อง รถไถเพิ่นนะครับ ดันมาแต่ทางคอกงัวเก่าครับ เพิ่นเอามาไว้นี่
หันหน้า หันมา หันนู่น หันพี่ เอาจังซี่ก็ได้นี่ จริงมาเลย โอ้ย
ใช้แรงงานคนนี่ครับ ทีมงานเฮา
เอานี่ก็ได้ ที่นี่ก็ได้ เออ มาเลย
มีแต่เสาใหญ่ๆ พี่น้อง เสาตันๆ นะครับ เสาเดียวก็รู้เรื่องครับ
เสาเดียวรู้
นี่ครับ ทีมงานเรา
ทีมงานนั่งเบิ่งเอานะ
ทีมงานนั่งเบิ่ง
ทีมงานนั่งเบิ่งนี่ครับ
งาน
เจ้าเฮ็ดตามไปแท้ โอ้ย เอาบ่ขึ้นดอกไงมาซอยนะ
<laughs> นี่ครับ มีแต่เสาใหญ่ๆ นี่ครับ ทางหลังเราสิเก็บออกหมดแต่พี่น้อง นี่ครับ อันนี้ไม้นี่พ่อใหญ่เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังนี่ครับ รอติดตามครับ เฮาก็สิเอาออกจากห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ ป้ายหน้าบ้านนี่ครับ ป้ายหน้าบ้านที่เป็นส่วนของเฮานะครับ ส่วนไม้คอกงัว อันนี้ก็สิเป็นส่วนของพ่อใหญ่ ส่วนของบ่าวโทนนะครับ ไปเก็บออกเทื่อหนึ่งนี่ครับ วิธีเอาขึ้นรถพี่น้อง นี่ครับ เสา 30 ต้นพี่น้อง นี่ครับ ฝังดินอยู่ก็มีนะครับ บางส่วน ใต้ฮ่มม่วงก็มีครับ ทีแรกว่าสิเอามาเรียงไว้นี่ บ่าวโทนเพิ่นก็ว่าเอาอิฐก่อเอา ก็เลยขนกลับครับ กลับโกดังเพื่อสิเอาไปถิ่มนี่ครับ นี่ในจุดนี้พี่น้อง นี่ครับ ของส่วนของช่างเฮาก็สิได้เอาออกนะครับ นี่ ท่อ นี่ครับ แล้วก็ห้องน้ำเก่าที่เพิ่นทุบออก เสานี่ครับ
เอาหน่อยพอ ได้สำเร็จแล้ว
นี่ครับพี่น้อง ใกล้เข้ามาแล้วครับ เพราะว่าเราก็สิได้ค่อยม้างออกเก็บไปเรื่อยๆแล้วนะครับ กว่าสิบ้านแล้วก็คือสิแปนออกหลายเติบ ถ้าเบิ่งครับ บ้านอีหล่านะครับ เห็นแม่น้อยเพิ่นก็ติดต่อช่างมาเฮ็ดกำแพงนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวว่าจั่งใดคืบหน้าจั่งใด เดี๋ยวผมบอกพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ฝากติดตามนี่ครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง บ้านอีหล่า มื้อนี้ก็บรรยากาศดีครับ มื้อนี้บ่ฮ้อน ซุมื้อก็ฮ้อน ฮ้อนแฮงครับ นี่ครับ ทีมงานเราก็เฮ็ดงานสบายครับ มื้อนี้สบายจักหน่อย ว่ามันบ่ฮ้อนซุมื้อ คันฮ้อนก็คือสิได้เซาเมื่อยล่ะพี่น้อง นี่ครับ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับ พี่น้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ อัปเดตให้เอฟซีทางบ้านได้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ คลิปนี้นายชาแนลขอตัวลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ